ศึกไทยลีกนะครับออกสตาร์ทในสัปดาห์แรกเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีลูกยิงรวมกันถึง 24 ลูกครับเฉลี่ย 1 นัดเนี่ยมี 3 ประตูให้ได้ดูกันในสัปดาห์แรกนะฮะและวันนี้ครับบอลเต็มแม็กคัด 5 ลูกยิงสุดสวยครับประจำสัปดาห์แรกมาฝากกันขอบคุณไฮไลท์จาก TrueVisions NOW ด้วยนะฮะแล้ว 5 ลูกยิงสุดสวยที่คัดโดยผมเองเนี่ยจะเป็น 5 ลูกยิงไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
อันดับที่ 5 ครับจังหวะลุยขึ้นมาของเมืองทองครับปรเมศวร์ อาจวิไลหักเข้าขวายิงลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลยครับตีเสมอโคราชเป็น 1-1 จากเจ้าฟองปรเมศวร์ อาจวิไลครับปีนี้ใส่เสื้อหมายเลข 10ให้กับเมืองทองครับแล้วจังหวะนี้กระชากขึ้นมาเองครับก่อนจะโชว์ความเฉียบคมฮะยิงบอลเช็ดเสาเข้าประตูไปครับปรเมศวร์ อาจวิไล อันดับที่ 4 ครับบุรีรัมย์ปั่นลูกนี้อย่างสวยครับสุประชัยใจเด็ดครับประตูปิดกล่องครับให้แชมป์เก่าบุกมาชนะหนองบัวไป 4-0 นะครับจากดาวซันโวไทยลีกเมื่อปีที่แล้วครับอย่างสุประชัยใจเด็ดครับเก็บ 3 แต้มไปแบบสวยงามประเดิมสนามครับ อันดับที่ 3 ครับบอลระหว่างสุโขทัยกับ BG ครับจังหวะรับบอลนอกกรอบของจอห์นบาโจ ยิงอย่างสวยเลยครับประตูขึ้นนำของสุโขทัยแหละครับจังหวะรับบอลนอกกรอบแล้วกองหลัง BG ประกบห่างไปหน่อยครับบาโจสับด้วยขวาลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับบอลพุ่งทะแยงเสียบตะข่ายไปอย่างสวยงามครับจอห์นบาโจ อันดับที่ 2 ครับบอลชายเดี่ยวของสยามแย้มครับยืมตัวมาจากบุรีรัมย์แล้วดูจังหวะกระชากมาก่อนจะหักเข้าขวาลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับประตูแรกในสีเสื้อของโคราชครับแล้วก็เป็นประตูที่สวยงามเลยครับสยามแยบโซโล่มาคนเดียวก่อนจะซัดด้วยขวาลูกนี้เข้าไป อันดับที่ 1 เปิดมาแล้วก็ยิงลูกนี้สามเหลี่ยมเลยครับนพเก้าประจวบกลางครับโอ้โหจังหวะตีเสมอให้กับนครปฐมกับราชบุรีเป็น 1-1 นะครับจับบอลนอกกรอบแล้วใส่ลูกนี้เด็ดขาดมากเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม
และนี่คือ 5 ลูกยิงสุดสวยนะครับประจำสัปดาห์แรกของศึกไทยลีกซีซั่นนี้นะครับชอบลูกไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะหรือว่ามีลูกไหนตกหล่นไปก็เม้นต์มาเพิ่มเติมได้นะครับฝากตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของบอลเต็มแม็กเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ